ขอเป่าก่อนนะครับ น่าจะหายร้อน โอ้โห จับหูครับ จับหูมันร้อน โอ้โห เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันสุดยอดจริงๆ ครับเมนูนี้ อ้าว ขม แต่มันก็ขมเป็นยานะครับ กินๆ ไปเถอะครับ ขมเป็นยา ขมเปรี้ยว ขมเปรี้ยว ไม่ผ่าน เมนูนี้ เมนูนี้ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน ฟาวเลย ฟาว ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ทำไม่ผ่าน ตืด ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน ไหนก็ไหนๆ ครับ ต้องกินให้หมดใช่ไหมครับ แน่ๆ เราลุ้นอยู่สิท่า โอ้ย จะไหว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 ไหม โอ้โห หานี่เบ้ย บ่อยไหมเอ้ย มันก็จำเป็นกินนะเนาะ จำเป็นกินนะเนาะ วัยรุ่น โอ้โห หานี่นี่เฮ้ย หานี่เบ้ย หานี่เบ้ย กินครับ กิน เครื่องดื่มครับ กินอย่างอื่นยังกินได้ครับ โอ้โห แบบนี้ก็ต้องได้ครับ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับ ถึงว่ารสชาติมันจะ <laughs> รสชาติก็ยังว่านะครับ ทำเองกินเองนักเลงพอครับ โอ้โห ครั้งนี้นะครับผม เดี๋ยวขอชิมให้ดูอีกครั้งก่อนนะครับ อันนี้ไม่ผ่าน มันขม หวานเป็นลม ขมเป็นยา แม่นก่อ ป้อแม่พี่น้อง แม่นก่อ นะครับ ผม ครับ จะกินแล้วนะครับ ขออนุญาตกินครับ ของดีบอกต่อ แต่อันนี้นี่ ขอมาบอกต่อครับ ขอมาบอกต่อครับ แต่ที่บอกต่อก็คือเราก็ต้องไปซื้อที่ร้านค้าออนไลน์หรือว่าร้านค้าต่างๆ ครับ มะนาวน้ำผึ้งครับ มะนาวน้ำผึ้งที่เขาหมักผ่านกรรมวิธีอะไรเรียบร้อยที่เขา อันนี้ก็เรียบร้อยครับ แต่อันนี้เราทำเองครับ เราเพิ่งทำครั้งแรก อย่าให้พูดเลยครับ อย่าให้พูดเลย ไม่ไหวจริงๆ เขาบอก โอ้ย ชิมอีกครั้ง ชิมอีกครั้ง ไหนๆ ก็ไหนๆ นะ บ๊ายบาย ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมครับ กดถูกใจก็ได้นะครับ กดถูก ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจครับ หรือว่ากดติดตามเลยครับ ช่องหานิชิมยังคลังเครื่องดื่มครับ ก็จะเป็นนักชิมเครื่องดื่มระดับโลกให้ได้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับ ร้อนไวร้อนจริงร้อนจังนะครับ โอ้โห จิ้มกันได้ครับ โอ้โห ช่วงนี้ครับ ต้องรีบๆ ไปกดดูกันเลยครับ เพราะว่าสินค้าขาดตลาดมาหลายรอบ มาที่ไรหมดทุกทีครับ หมดทุกทีครับ โอ้โห กาต้มน้ำร้อนโซเล่เล่ครับ